สวัสดีนะคะ น้ำพริกสดเสร็จแล้วนะคะ นี่ทานกับแตงกวานะคะ แล้วก็หมูทอดนะคะ แม่ทอดมาให้นะคะ แล้วก็แกงเห็ดนะคะ นี่คอหมูย่างนะคะ จากร้านมาบุรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขนมตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ นี่ มีข้าวเหนียวมูนด้วย ข้าวเหนียวมูนร้านไหนพี่โอ
เจ้า
ข้าวเหนียวมูนร้านป้าแจ๋วนะคะ นี้หมูคุณแม่ทอดมาจากสุโขทัยนะคะ อันนี้คอ คอหมูย่างร้านมาบุรีนะคะ ต้มเห็ดก็ร้านมาบุรีนะคะ จริงๆน่ะต้มเห็ดพี่ชมพู่กินมาสามวันแล้วนะเนี่ย ก็ยังชอบอยู่ดี ก็ยังเป็น the best อยู่ดี เขาต้มอร่อยมากเลยนะ ชอบมากเลยนะ ตักนี้ก่อนเลย คือชอบทานผักมาก อะไรที่เป็นผักอะพี่ชมพู่ชอบหมดเลย อืม
อืม
อร่อยอะ
อร่อยเนาะ
มันพริกถ้วยใหญ่มากเลยนะ ว่าแบบ อลังการมาก เผ็ด ขอน้ำหน่อย พี่ เผ็ดจริง เผ็ดแซ่บ เผ็ดมาก มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย